ณเกาะร้างในยามบ่าย ลุงสมปองกำลังนั่งใช้ไม้แคะฟันอยู่ ทันใดนั้น ฟืบ มีสายฟ้าแลบฟาดลงมากลางเกาะกลิ่นไม่โชยมาเบาๆและนักฆ่าปริศนาในชุดดำล้ำยุคพร้อมดาบเรืองแสงสีม่วงว้าปรากฏตัว ข้าคือนักฆ่าแห่งกาลเวลามาเพื่อลบลุงออกจากประวัติศาสตร์เพราะอีก200 ปีข้างหน้าลุงจะกลายเป็นผู้นำกลุ่มต่อต้านจักรวาล หาลุงแค่จะย่างปลากินกับน้ำพริกวันนี้เองเด้อ อย่ามาแกล้งซื่อเตรียมตัวตายได้เลย นักฆ่าพุ่งเข้าใส่ลุงสมปองด้วยความเร็วเหนือเสียง ลุงสมปองลุกขึ้นยืนช้าๆยืดหลังทีหนึ่ง จู่ๆก็มีพลังแสงสีทองพวยพุ่งออกมาจากหลังลุงอย่างไม่มีที่มา พลังแฝงของสมปองถูกปลุกขึ้นเองโดยอัตโนมัติ ทันทีที่ลุงตบยุงที่แขนตัวเองแรงๆทีเดียว พลังนั้นกระแทกเป็นคลื่นแสงสีทองสาดส่องไปยังร่างนักฆ่านักฆ่าสะดุ้งโดนคลื่นลูกนี้ซัดจนน้ำตาไหลโดยไม่รู้สาเหตุและหวาดกลัว อากพลังบ้าอะไรเนี่ยกลิ่นเหงื่อลุงที่สะสมมาทั้งวันก่อเกิดเป็นพลังทำลายร้างสูง นักฆ่าข้าไม่ไหวแล้วเจ้าช่างไร้กาจมากนัก ฟืบนักฆ่าวาบกลับไปอย่างเร็วราวโดนเล่ด้วยกลิ่นตด ลุงสมปองยืนงงแล้วก็หัวเบาๆ แค่จะย่างปลากินเงียบๆยังจะมีคนมากวนอีกเนาะ จบด้วยภาพลุงนั่งย่างปลาต่ออย่างสบายใจ พลังลุงสมปองไม่ต้องฝึกก็ปลุกได้นักฆ่ายังต้องขอหนี